ใจมื้อนี้มา
มากับสายฝน
ภูมิใจดีใจ เทวดาพญานาคเพิ่นเป็นประธานให้เฮาตัว
ครับโอ้ยถ่ายอยู่ชั่วโมงหนึ่งกว่าฝนสิหยุด
นั่นล่ะ พอเพิ่นอยากเฮ็ดอยากทำอยากตอกอยากสร้างเนาะเพิ่นก็
ครับเอ้า
นั่น
แล้วเป็นยังไงบัดนี้การเฮ็ดการสร้างเฮาตอนนี้
เอาจังว่าก็ขาดปัจจัยอยู่เด้ล่ะเลี้ยงพญานาคเลี้ยงหยังก็โอเคแล้วล่ะก็เหลือวิหารเพิ่นแหน่ กฐินเด้อ
ครับ
กองละ999บาทกฐินเฮาก็เลย
กฐินเนาะครับเนาะ
มาร่วมกันเพราะว่าปู่แปดศอกเพิ่นก็ย่ำนักย่ำหนา เพิ่นอยากให้เฮ็ดให้ทำอยากให้สร้างให้แปลงซอยกันคือจังเพิ่นบอกเอาซื้อลงในบาทนั่นละ
ครับ
เพิ่นก็อยากให้ถือกูกูคน เพิ่นก็สิตามส่งเฮา ลางคนเขียนชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ ก็บ่อยากบอกเด้
อืม
บ่อยากบอกแต่ว่าอยากได้เลขเพิ่นก็สั่ง
อ๋อ
บัดนี้คันไปซะนี่ก็ส่งมาถึงเด้
อ๋อย่านปู่ไปฮอดบ่คือว่าอยากบอกบ้านเลขที่
คันบ่มี จังว่าอยู่นี่ล่ะ
<laughs> บ่ เฮาเขียนชื่อจริงนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดไว้แล้วก็ ปู่เพิ่นมีญาณทิพย์เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกผมก็ว่าเนาะ
ว่าจังซั่นล่ะ
ครับ
เป็นบุญ
บัดนี้ในส่วนพญานาคนี่เคลียร์แล้วแม่นบ่ครับในส่วนตัวองค์พญานาค
ครับ พญานาคก็เคลียร์แล้วนะครับเหลือเจ็ดเหลือหยังนี่ละเอ้าก็กำลังทาสีทาเจ็ด
อ
แล้วก็อีกอย่างหนึงก็
ื ม
วิหารเพิ่นน่ะ
เหลือแต่ส่วนวิหารเนาะบัดนี้เนาะอ๋อ
ยังขาดปัจจัย ส่วนวิหารนี่ละ
ครับผม แล้ว แผ่นทองเฮานี่
แผ่นทองก็ยังขาดอยู่เด้อแผ่นทองก็สามารถเขียนได้
แผ่นทองยังหยอดได้อยู่ช่วงนี้
ยังหยอดได้อยู่
ครับ
หยอดได้พุ่นละจนออกพรรษาพุ่นละ
ฮอดมื้อออกพรรษาก็สิปิด
จังค่อยสิปิดผู้ใดสิร่วมบุญร่วมกุศลก็สิโมทนาบุญนำก็ขอเชิญ
ครับ ครับผม
พ่อแม่พี่น้อง FC
ครับ
ผู้อยากได้บุญได้กุศล อยากโชคดีกับปู่แปดศอก
ครับ
เขาก็เชิญได้แต่ว่าหลังจากเฮ็ดพิธี บวงสรวงเพิ่นแล้วล่ะอู้ ฝันดีคักดีเนี่ย
โอ้ยนี่ล่ะหม้องอยากได้ยิน
นี่แหละ หลังจากบวงสรวงมือบวงสรวงนี่ขนหัวลุกสู้ๆพุ่นนี่
<laughs> เป็นจั่งใดครับ ครับ
เพราะว่าเทวดาเพิ่นมาเป็นพยาน
อืม ครับผม
ถ่ายรูปไปนี่สีเขียวลอยมาเลยลอยอ้อมเลย
อ้อมไส
อ้อมมองผลหมากรากไม้พุ่นแล้ว
โอ้ครับ
เนาะ
มื้อที่เราเฮ็ดพิธีนั่นบ่
มือเขาเฮ็ดพิธีนั่นแหล้ว
อืม
มือนั่นล่ะก็ยังว่า
ครับผม
แต่ว่าถ่ายรูปไว้อยู่เก็บไว้อยู่
ครับ
เห็นเทวดาเพิ่นมา ก็เลยว่ามั่นใจว่าปู่เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
อื ม ครับผม
ปู่อยากให้เฮ็ดให้สร้างให้ทำตรงนี้
ครับ
เพิ่นก็อยากให้เฮาร่ำเฮารวยเนาะ
ครับผม
เพิ่นจะว่าเพิ่นมาบอกมื้อนั่นนี่เพิ่นบอกว่าให้เพิ่นกินอิ่มกินเต็ม
ครับ
ตีขอล่อมา
ครับผม
เต็มหมดละในปราสาทหม่องอยู่หม่องภาวนา
ครับ
บ่เคยเห็นก็ได้เห็น
อืม
นั่นล่ะ บาดนี้กินอิ่มกินเต็มน่ะเพิ่นบอกว่าโอ้ยคันหนังท้องกูตุง คันหนังท้องกูเต็มกระเป๋ากูสูกะตุงเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นวางซั่นนี่
อ๋ โอ้แต่ว่ามื้อนั้นเฮาก็จัดเต็มอยู่คือกันเด้เนาะครับอาจารย์เนาะ
จัดเต็ม
ครับมื้อนั้นก็จัดเต็มอยู่ครับ
ภูมิใจนำยังว่าเว้ย
ครับแต่ว่าก็เลยคิดว่าสิตุนอยู่ดอก
ครับ แต่ว่าก็เป็น
<laughs>
FC เฮา
ครับ
โทรมาหลายๆเด้ ความฝันลางเที่ยก็ไปเป็นรูปอาจารย์นี่เด้ ใส่ชุดขาวไปหา
ไปหาเพิ่นไปหา
เพิ่นเลย
FC
ไปหา FC เฮา
ครับ
ครับก็เจ้าโทรมาบอกโอ้อาจารย์นี่เป็นรูปอาจารย์มาเลยดิ
ครับผม
มาให้นิมิตมาฝัน
อืม
พูดแล้ว
ให้ว่าฝันดี
เขาเจ้าฝันดี
ครับ
เมื่อคืนต่างประเทศก็โทรมาว่าอาจารย์ หวยอยู่นำอาจารย์เด้อหนูมั่นใจ3ตัวเลย
ครับ
เพราะว่าฝันเห็นเลียดนี่เต็มอาจารย์เลยท่าน
เลือด
แดงจึงครึ่งอยู่
เลือดเต็มอาจารย์อยู่เอา
เลียดเต็ม ฝันว่าเลียดเต็มแดงจึงครึ่งอยู่ขนูฝันจังซี่นี่หวยอาจารย์เข้าแท้เขาว่าเพิ่นว่า
ครับ เพิ่นว่า โอ้ เอาแล้วมานี่ ที่ว่าจะเข้านี่ ตัวเลขมื้อนั่นนี่ ปู่เพิ่นเขียนให้ เลข3ตัวนี่ชัดเจนแล้วล่ะ คือ914เนาะแต่ว่าอีกที่มันเป็นปริศนาอยู่ที่ว่าเบิ่งยากๆหั่นน่ะอาจารย์สมหวังสรุปให้เป็นตัวใดเนาะมื้อนั้น
914 เอ้า บัดนี้สิคุยเรื่องนิมิตนิดนึงเด้อหลังจากนั้น
ฮะ
นิมิตหลังจากที่ปู่เพิ่น
บ่เอาตัวเลขที่ว่า เพิ่นเขียนให้มื้อนั้นก่อน
ที่เพิ่นเขียนในมื้อนั้นก็คือ
ครับผม
เพิ่นเขียนให้914
ครับ
แต่ว่าที่ปิดเป็นปริศนาของเฮา
ครับ
อันสิเป็น40บ่ซั่นนี่
มัน
ว่าเป็น40
ก็มีเลข3ตัวอยู่เนาะมันเป็นขีดๆดิ
40แต่ว่าเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นบอกว่าเอาบาทมา2หน่วยนี่ล่ะก็เลยเอาไว้20อยู่
ขีด ครับ อืม
นั่นล่ะ
ครับเพราะว่ามื้อนั้นหลังจบคลิปหลังจบจากพิธีเนาะครับก็ได้ มีการพูดคุยกับทางอาจารย์สมหวังเฮาสรุปตัวเลขกัน
ครับ
ครับในส่วน3ตัวที่ชัดเจนนี่ก็คือ914แต่ว่าตัวที่บ่ชัดเจนเนี่ยมื้อนั้นมองว่าทางอาจารย์สมหวังก็มองว่ามันน่าจะเป็นเลข104ที่เฮาคุยกันมื้อนั้นนะครับ
914 104
เพราะว่า104นี่มันจะไปตรงกับทะเบียนรถของอาจารย์สมหวังพอดี
ครับ
แล้วเลขที่เพิ่นเขียนให้1กับ0นี่ชัดเจนอยู่แต่ว่าตัวสุดท้ายที่อยู่ทางหลังเนี่ยที่เป็นตัวตวัดเนี่ยตัวนั้นที่บ่ชัดเจน
ครับ นั่นล่ะนั่นคือเลข4เลยล่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ฟันธงว่าเลข4เลยเนาะตัวนั้นเนาะ
เลข4 เลย
ครับผม
ครับเลข 4เพราะว่าหยังว่าที่เพราะว่า
เอาบาดนี้
ในนิมิตนี่ คือในนิมิตนี่เด็กน้อย2คน
ครับครับ
เด็กน้อยผู้หนึ่งกับแม่
ครับ ครับ
มันย่างมาบัดนี้ขี่รถบ่เห็นรถไปเสียดซะนี่
ครับ ครับ
พอรถไปเสียดปุ๊บนี่หยังว่าที่ ลงไปว่าโอ้ยแม่ขอโทษขออภัยได้ผมบ่เห็นเด้อรถผมเฉียดเนาะบ่ได้ส้นเนาะ
ครับ
แม่เฉียดบางไงบัดนี้เฉียดให้
ครับ
เครียดคักอีหลีเล่าก็เลยคอยคุยเล่าอ้อยเอาแม่กับลูกสิไปทางไหน
แม่ศูนย์
แม่ศูนย์แห้ง
แม่โมศูนย์เครียดศูนย์กับแปลว่าโมโหนะครับเด้อ
ศูนย์ เครียดศูนย์โมโห
อันนี้ต้องแปลก่อน <chuckles>
ค่ะ
<laughs> คือเครียดคักศูนย์คักโมโหคัก
เออ <chuckles>
ค่ะ <chuckles>
บัดสิเว้าได้ก็ว่าเอาขึ้นรถน้ำผมเด้อผมสิเป็นภาระไปส่งบัดนี้เพิ่นก็ขึ้นรถแล้วดิ
ครับ
ค่ะ
อืม
บัดพ่อขึ้นรถไปปุ๊บ บัดนี้คือไปเห็นปู่แปดศอก
ครับ
ปู่แปดศอกเพิ่น ว่าอาจารย์สมหวังไปบิณฑบาตน้ำปู่เด้อว่าซั่น
อืม
เฮ้ยปู่เอาบาตรมาอยู่บ่
อืม
เฮ้ยเอามาตั้งสองใบว่าซั่นดิ
อ๋อเอาบาตรมาส่ง
เออ เอาบาตรมาสองใบ
เอาบาตรมาสองใบ
อันนี้คือเป็นความฝันหลังจากมื้อพิธี
หลังจากมือวิธี
ครับผม
บาดนี้พ่อไปบิณฑบาตปู่บอกทันทีเลย เมียกับลูก สูอยู่นี่ไปใส่
อื
สูอยู่นี่ละ
ม
อืม
พูดแล้วเพิ่นเว้า
บอกให้แม่กับลูกอยู่
ให้อยู่14เฮาอยู่แล้ว
อืม
อ๋อ
พูดว่าคนหัวลุกสู้ๆพุ่นนี่
ครับ
พู้นน่ะ
14นี่คืออยู่แล้วบ่ไปไสดอกปู่ให้อยู่แล้ว
อยู่แล้วบ่ไปไสเพราะว่าเพิ่นบอกแม่กับลูกอยู่
ครับ
ค่ะ
บ่ให้ไปไส
ครับ
บาดนี้ก็ไปบิณฑบาตคันไปบิณฑบาตคันตีเพิ่นก็เก้าแม่นบ่
ครับผม
มันก็สิ914คือเก่าตัว
อื ม
อืม
คันว่าบาทสองหน่วยก็สิตีไว้ก็สิตีเป็นนั่นก็สิเป็น 20แต่ว่าบาทนี่คืนนี่ฝันนี่
ครับ
ตื่นขึ้นมานี่ที่ว่ารถเฉียวนี่มันแปลก
ครับ
รถยางหัวเทิงสองเส้น
รถยางหัวสองเส้น
สองเส้นพุ่นแล้ว
เอาผู้ใดมาลักปล่อยลมเนาะบาดนี้เนาะ
เอาก็ยังว่าห้วย แบนยาแต่หัวก็ไปสอบมาเมื่อเช้านี้ก็ยังว่าห้วยให้เขามาเอาล้อออกไปพุ่นน่ะ
ครับ
มึงดู นี่แหละ
คือมา
ฝันเป็นจริง
ประจบเหมาะแท้เนาะ
ก็เลยว่าความฝันเป็นจริง
ครับ
14ไม่หนีไปไหนพุ่นแล้ว
อื
กันสามตัวก็คือ914 พุ่นแล้วพอความฝันเป็นจริง
ม ครับ ตัว ก็คือตัวนี้เลยคือเป็นตัวเน้นตัวที่มั่นใจที่สุดแล้วตอนนี้เนาะครับเนาะ
มั่นใจเลยล่ะครับมั่นใจเต็มที่เลยเพราะ
ครับ
หลังจากนั้นมาอีกเดียวคืนที่สองมาฝันอีกเดียว
ครับ
คืนที่สองมากู มาบอกให้ไป คือไปขอพรจากเมีย
ครับผม
สิไปขอพรจากเมียงวดก่อนเพิ่นก็บอกไปขอพรจากเมียก็ เห็นว่าเพิ่นให้ 875 75ก็เข้า
ครับ ครับ อืม
ว่านี่ไปขอพรจากแม่
ครับ
ว่านี่ขึ้นว่านฝันนี่ ฝันบาดนี่มันฝันว่าผู้หญิงมาขี่รถผม มานี่ผู้เพิ่นเขียนหวยให้ผมสินี่
เนี่ย
เขียนตัวนี้ละ
ครับ
เพิ่นเขียนให้914กับ40ให้ไปให้เขาให้หมดอันซื้อในบาทเนี่ย
อืม
โอ้ยว่ามันเอาไปให้ไปส่งให้เขาจนบ่ได้รับได้นอนคนนี้
ครับผม
แต่ว่าไปส่งให้เขียนคือเขียนฉีกให้เขียนฉีกให้เขียนฉีกให้
ครับ
เขียนฉีกให้คนกะหลายบาทนี่
อืม
แต่ว่าคิดว่าคนที่ได้โชคน้ำปูแปดศอกหลายอยู่ดอก
ครับผม
นั่นล่ะ นี่ล่ะตรงนี้ล่ะคิดว่าหวยเฮาจังไดหวยเฮาก็ว่ามั่นใจว่า เข้าแล้วอยู่แล้ว คันเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากทองอยากทำเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่มานี่เพิ่นก็ให้ตลอดก็บ่เคยพลาดเด้
ครับผม
สู่งวดก็เด้
ครับ
ตั้งแต่มาอยู่นี่ปุ๊บ จะว่าจักงวดแล้ว
ครับ
ก็บ่เคยพลาดจักงวดที่เพิ่นให้
นอกจาก ปู่แปดศอกให้แล้วถ้างวดใดที่อาจารย์สมหวังฝันว่า แม่ยิ่งแม่กับลูกมานี่ถืกโลด
ถืกโลด
งวดนี้ซึ่งงวดนี้ก็มาแล้วมาตั้งแต่ต้นงวดเลย
มาแล้วเพราะว่างวดที่ว่าแม่กับลูกนี่42เห็นบ่
ค่ะ
ครับ
แม่น
งวดนั้นกับแม่กับลูกคือกันเด้
ครับ
มาขออยู่นำ
ครับ
ผู้หญิงสองคนลูกกับลูกผู้หญิงสิมาอยู่นำผู้นี้ก็มาอีกสองคนเดี๋ยวอยู่นำห้วย42ก็คักล่ะ
<laughs>
เพราะว่าตอนนั้นนี่คือเขามาขอครูบาอาจารย์เพิ่นเพิ่นมาวนอยากเข้าล่าง
ครับ ครับ
ก็ได้นิมิต
ครับ
ได้นิมิตเอาว่าได้เพิ่นมาเข้าล่างคือว่าเพิ่นอนุมัติไว้เข้าล่างแล้วเขาต้องถามอาจารย์ใหญ่เพิ่นว่าล่ะ
ครับ
เพิ่นได้เข้าแล้วเพิ่นเขียนให้สองเที่ยเด้นี่
ครับ
งวดที่แล้วเขียน875
ครับ
ค่ะ
กับ
ครับ
75งวดนี้ เขียน194
91
เขียน194 914
914 โอ้ยโอ้ย
ครับ บอกตดตัวนี้
ตดแต่ว่าที่ว่าตดมานี่เฮ้ย
กับหยังอีกบัดนี้914กับ
นั่นแหละแล้วตัวนั้นนี่เพิ่นก็มาเขียนให้เป็นล่างๆแต่เขาเห็นหนึ่งตรงนั้นศูนย์บ่
ครับ
บัดที่ว่ามาแปลนี่ก็คือเพิ่นเขียนให้ไปแจกคนก็คือ914กับ40
ครับ นี่คือชัดเจนแล้ว
ชัดเจนเลย
ตอนนี้
ได้แจกคนซื้อในบาทนี่ให้ไปแจกมัด
แสดงว่าสรุปได้แล้วบัดนี้
นี่คือสรุปได้เป็นโค้งสุดท้ายเลย
ครับเลข3ตัวนี่คือ914
914
แล้วเลข2ตัวกับ40 ที่ปู่เพิ่นเขียนให้เอาไปแจก
40 40
เอ้าเฮาสิรอสายเฮ็ดหยังอาจารย์สมหวังโชว์ใช่ไหมท่านน่ะ
โชว์เลยค่ะ
โอ้ย
เอาไปสิได้เอาไป
อยากโชว์คือหยังนี่เลยนี่เพราะว่าในเพิ่นบอกเป็นหยังว่าที่เพิ่นย้ำหนัก
โอเค
ย้ำหนักหนาคือว่าให้ทำบุญกับปู่ใส่บาตร
ครับผม
99 บาท
ครับ
แล้วปล่อยปลา แล้วตักบาตร7 วันนี่แหละครับการปล่อยปลาก็คือปล่อยกรรมปล่อยเวรเนี่ย
ครับผม
ถามเพิ่นมัดว่าเป็นหยังคือให้ปล่อยปลาเป็นหยังคือให้เขียน เป็นหยังคือให้ทำบุญกับปู่
ครับผม
บุญมันไม่เหมือนกัน
ครับ
คือบุญบ่เหมือนกันเนี่ย บุญบ่เหมือนกัน นั่นแหละ
เอาบาดนี้ขออนุญาตเว้าชัดๆอีกสักรอบหนึ่งเนาะครับเนาะตัว
ครับ
เอา
อาจารย์
หันมาเลยครับเดี๋ยวผมเอาลงอีกครับอีกนิดนึง
อืม
ยังเข้าไปอีกครับอาจารย์
นะ
โอเค เอ้ย ค่ะ
อ้าว โอเคครับผม
เอา
นี่คือโค้งสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดครับผม ล่าสุดปู่แปดศอกมาเขียนแล้วตัวเลขที่จะให้นำไปแจกคนนะครับ ก็คือ 914 กับ 40 ครับ ซึ่งเป็นตัวเน้นครับผม สามตัวเน้นไปที่ 914 ครับ สองตัว 14 และ 40 40 นี่น่าจะเป็นล่างเนาะ ถามมาแม่นบ่ครับคิดว่าบ่
ครับ ครับ 40 คิดว่าเป็นล่าง
ครับผม ส่วน 20 นี่คือแปลจากความฝันที่ปู่เพิ่นเอาบาตรมาสอง
บาตรมาสอง
สองหน่วย สองใบ
สองใบ
บาตรสองใบก็เลยเป็นตัวรองไว้คือ 20
ครับ
ครับ แล้วก็ในส่วน 91 ก็คือจับออกมาจากเลขสามตัว
ครับ
อันนี้คืออาจารย์สมหวังจับให้เนาะ
ครับ
เอา โอเคครับผม ชัดเจนแล้ว บาดนี้เฮาก็สิบ่เว้าหลายยายห่างเนาะ
ค่ะ
ครับ เอา บาดนี้
เอา จังใดก็ขออวยพรให้นะฮะ เอฟซี ญาติธรรมผู้ได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำปู่แปดศอกก็ให้โชคดีสุผู้สุคน
ครับผม
ให้ร่ำให้รวยเงินไหลนองทองไหลมา ก็ขอให้โชคดีทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะงวดนี้ครับ
ครับ
สุผู้สุคนเด้อ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ